โอ้ วันนี้จ้างช่างมาไกลครับ บางเก่งในแลบล่ะ
อย่างหัวมัน
เฮ้ยยิ่งค่อยมีอยู่โหดูแล้วหัวเขาให้ถ่ายไหมไม่ถ่ายเนาะ เอาเริ่ม
เริ่มไงอะ
โอ้มีรถส่วนตัววันนี้จ้างช่างมาครับ แต่ช่างไม่รู้จะมีชีวิตอยู่อีกนานเท่าไหร่นะอืม อายุมากแล้วเอาพี่ก็เริ่มเนี่ยสอนมา
เดี๋ยว
เร็วๆเออ เดี๋ยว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  อย่าเอาตำราผมทิ้งเนี่ยนะตำราผม อ่านตำราด้วยดิตำรามีอยู่ โอ้ ไหนรีเลย์นี่บ่ โอ้รีเลย์ อี ซี เอ็ม เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตำราไว้ก่อน ดู ไฟจากแบต ไอ้สิบห้าแอมป์นี่ไม่มีไฟครับในรถนะรถเชฟ ตรงนี้ไม่มี รีเลย์นี่อันนี้อะไรนี่ไปปั๊มครับอันนี้รีเลย์เนาะเออ นี่เช็ครีเลย์ตัวนี้ครับนี่คือตัวนี้รีเลย์ตัวนี้นะ รีเลย์ตัวนี้ครับ รีเลย์ตัวนี้ เออ ในขั้วบวกขั้วลบอ่ะใส่ถูกเปล่า โอ
เป็นหรอก้
เอาอะไรพันไหมมีอะไรไปเอาอะไรมาพันหน่อยไหมเทปไม่มีอยู่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวต่อต่อมั่วเลยใจเย็นนี่ อันนี้ได้ต่อไหมไม่ได้ต่อเนาะ
ต่อต่อ
ต่อด้วยเหรอต่อตรงไหน
ต่อหน้าคอนแทคมัน
โอ้แล้วไม่บอกผมด้วยเนี่ยอันนี้ต่ออะไรแล้วใครจะไปรู้ยังไงเนี่ย สีเหลืองนี่อะไรเนี่ย
สีเหลืองหน้าคอนแทค
หน้า contact ก่อนแล้วทางนู้นล่ะ
หน้าคอนแทคมีอัน
หน้า contact รู้ได้ไงวะนะ
อันนี้คอยนี่สองอันนี้คอย
อันนี้อะไรสามสิบบ่ อันนี้ขั้วสามสิบอันนี้อะไรแปดเจ็ด ใช่ไหมหน้า contact อ๋อหน้า contact เอาเข้าใจว่าหน้า contact เอา
เอาก็ดูสิฮะดูหน้าคอนแทค
เอาดูดิมองไม่เห็นอ่ะ
นี่หน้าคอนแทคเนี่ย
ไหน
นี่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 
ตัวไหนหน้า contact
นี่นี่นี่
อันนี้นะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ ไอ้ขั้วนี่ขั้วนี้ว่าหน้า contact
พวกนี้สีแดงเนี่ยกับสีนี้นี่
ไหน
นี่เวลามันโยกเวลามันดูดเข้าไปนี่
ขั้วไหนพี่ชี้ให้ดูด้วย
นี่ขั้วนี้
ขั้วนี้ใช่ไหม
ขั้วนี้นี่
ไอ้ขั้วนี้นะ
อืม
กับขั้วไหน
กับขั้วนี้
ไอ้ขั้วนี้
นี่ มานี่
เดี๋ยวมันถ้าในนี้มันอ่านว่าไงวะ
มันจะขวางกัน
ไม่อันนี้มันเขียนว่าไง
มันจะ ก็ดูมันว่าเบอร์อะไรแปดสิบเท่าไหร่ไม่รู้
แปดสิบเจ็ดกับแปดสิบหกวะ
อืม
ทำไมมันอยู่งี้วะ
ก็ดูนี่ขั้วมัน มันจะอยู่ยังไงช่างมันแต่มันเขียนถูกแล้วเออ
นี่นะ ไม่ใช่อันนี้แปดหกอันนี้แปดห้าเนี่ย
เออหน้าก็แท็กมันเท่าไหร่นั่นแหละ
ทำไมว่าแปดหกกับแปดเจ็ดวะ นี่นะใช่ไหมดูดีเลย
ไหนเดี๋ยวดูให้ดูรอบนึง
เอ๊ะใส่ฟ้านี่ฟ้ามันนี่ฟ้านี่ใส่ฟ้าไปด้วยไหม นี่นี่นี่หน้า contact มัน หน้า contact ก็น่าจะ
แปดเจ็ด
ฮะ
แปดสิบเจ็ดนี่
แปดสิบเจ็ดบ่
กับ
สามสิบอ่ะ
เฮ้ยไปใช่แปดเจ็ดนี่
แปดเจ็ดอะไร
นี่นี่มองไม่เห็นนี่แปดมองไม่เห็น
ไหนสองไม้ใกล้นะ เนี่ยแปดเจ็ดแปดเจ็ดกับสามสิบอ่ะ
ถ้าในนี้ก็ สามสิบกับแปดสิบเจ็ด
หน้า contact เหรอ
เออ
หน้า contact ใช่ไหม
ใช่
ถ้าขดลวดอ่ะ
นี่สามสิบไหนแปดสิบเจ็ดอันไหน นี่แปดเจ็ด
ไม่รู้ เออ
อันนี้อะไร มองไม่เห็น
ไหนมาดูลองดูให้
โดนข้ามมันอ่ะ
ว่าอะไรมองไม่เห็นจริง
สามสิบ
ไอ้
สามสิบกับแปดสิบเจ็ดเนี่ย
ไหนสามสิบ
ถ้ามันเป็นแบบสามถ้ามันเป็นแบบ
สาม
เอ่อหน้ากระแทกบนล่างมันจะเป็นแปดสิบเจ็ด เอ
ไอ้ขดลวดแปดห้าแปดหกบ่
อืม
โอ้มันอยู่ทีเองนี่หว่าเนาะ
มันก็อยู่ทะแยงกับพวกว่ามันตะกุแยงกันนี่
ขดลวดแปดห้าแปดหกใช่ไหม
เออมันอยู่ทะแยงกัน
contact สามสิบกับ แปดเจ็ดบ่ตามนี้นะ
ถ้ามันมีขางอกไปอีกหนึ่งมันจะเป็น แปดสิบเจ็ด เอ
โอ้ยเราก็
เข้าใจไหม แปดสิบเจ็ด เอ
ไอ้นั้นช่างมันอย่าไปอย่าไปเอายากเลยเอาง่ายๆก่อนดิโอ้ นี่บ่เออนี่ในรูปเลยนะ ของมันคือถ้าขดลวดแปดสิบหกกับแปดสิบห้าเนาะ ถ้าหน้า contact คือสามสิบกับแปดเจ็ดทีนี้เราวัดตัวไหนเมื่อกี้สามสิบกับแปดเจ็ดบ่
ตัวนี้ต่อกับ
อ้าว
แปดสิบเจ็ด
สามสิบ กับสามสิบ
สามสิบ
โอ้อันนี้นะ
กับแปดสิบเจ็ด
แล้วมัน
ตัวนี้ขดลวด
เกี่ยวกับโอห์มด้วยเหรอเกี่ยวกับนี่ด้วยเหรอ
มันเอามันเกี่ยวกันนี่นี่เอาแตะไปมันจะดังงี้
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาแตะดิ ขึ้น ศูนย์จุดสาม หรอ
ก็มันดังเสียงไหมล่ะ
เสียงดังอยู่ครับอ๋อ
เออเสียงดังแสดงว่ามันแตะกันอยู่
งี้ใช้ได้บ่แตะแล้ว
ครับผม
โอ้ ถ้ามันใช้ไม่ได้มันเป็นยังไงไม่ไม่มีเสียง
มันก็จะเงียบครับ
โอ้ อันนี้ไม่รู้หรอก แตะอีกทีดิ สลับขั้วได้ไหมนั่นน่ะ
ได้ครับ
สลับลบ
ขดลวดไม่มีปัญหาครับ
โอ้สลับได้หมดบ่
ได้ครับ
เอาไม่รู้นะเอาสลับซ้ายขวาก็ได้หมด โอ้เหมือนผู้หญิงผู้ชายนะ อยู่บนล่างได้หมดโอ้เราก็ไม่รู้เนาะ แตะทีดิ ศูนย์จุดสามเออว่ะพอ ไหนนี่นี่ อันนี้ต้องจับไหม
จะทำอะไร มัน
วันนี้รู้แล้วหน่อย
มันยาก
อันนี้วันนี้ยากเหรอ
มันไม่ได้ต่อไว้
รู้ครับครับครับ
ไม่มีปากคีบถ้ามีปากคีบใช่
อันนี้ อันนี้รู้ยังไงว่าช่างก็ต่อถูก
รู้ไงกับช่างกันต่อก็ผมรู้ไง
เหรอ ช่างช่างไหนต่อทุเรศชิบหายเลยดูดิ
ถามว่าทำไมผมทำไมผมถึงตาใส่ดูก็ผมรู้อ่ะ
เสียบขึ้นเสียบนี่ขึ้นก่อน
ก็ผมรู้อะ
เสียไว้กล้องเห็นด้วยดิใจเย็นมาดิดิชอบชอบทำคนเดียว เก็บความรู้ไว้ทำไมวะพรุ่งนี้ตายไปทำไงเนี่ย
เออตายไปกับเผานั่นแหละ
เออ แล้วความรู้เหรอ
ช่างมัน
โอ้ยเอา เสียบถูกว่าเนี่ย
เดี๋ยวหาเหลี่ยมมันก่อน
เฮ้ยมองอันนี้ก่อนดิอย่าเพิ่งเสียบนี่มอง
อ๋อนี่ไงเหลี่ยมมันเหลี่ยม
ไม่นี่มองไอ้รูนี่ก่อนดิไม่ใช่มองรูก่อนอย่าเพิ่งเสียบเดี๋ยวของผมเออนี่มองอันนี้ว่ามันอยู่ข้างไหนดูข้างนอกดิเออเหมือนกันไหม เอ๊ะทำไมต้องให้สอน เอ๊ะเอ๊ะใครเป็นอาจารย์ใครเป็นลูกศิษย์วะ
เดี๋ยวดูก่อน
ไม่ด้วยนั่นก่อนเนี่ยด้วยขั้วมันอะ ด้วยสามสิบแล้วไปดูข้างนอกแม่นแล้วไงนั่นแหละง่ายๆเออ
ไม่ มันจะมีเหลี่ยมมันบังคับข้างในถ้าพี่ใส่ไม่ถูกกับมันมันไม่เข้า
โอ้ ไหน ไหนเหลี่ยมตรงไหน
เหลี่ยมข้างในเห็นไหม
ไม่เดี๋ยวดูดีก่อนว่าเหลี่ยมนี้นะ
เออ
ไอ้ที่มีร่องนี้นะไหนด้วยนั้นมา
ที่เหลี่ยมมันเป็นสลัก
โอ้
เอาน่ะ
โอ้ไอ้สลักยาวสลักสั้นนี่นะไอ้สลักสูงนี่นะ
นั่นแหละ เออ นั่นแหละ
โอ้ไหนด้วยนี่
นั่นแหละคือปัญหามัน
โอ้มีสลักสูง
ถ้าใส่ไม่ถูกมันยัดไม่ลง
อ๋อมีสลักสูงสลักต่ำ
เขาก็ฉลาดก็ทำมาแล้ว
อืม เอ้ยนี่อะไรแหลมๆเนี่ย เนี่ยมีสลักสูงสลักต่ำไหม อยู่ไงวะสลักสูงสลักต่ำมันไปชนตรงไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ ไม่รู้เลยผม ผมก็มองตัวเนี้ยว่าในขั้วสามสิบอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ไหนหมายเลขสามสิบ นี่สามสิบอยู่ข้างนอกนี่
อยู่ไหนก็ช่างเลยเดี๋ยวไปเสียบเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวสูตรผม ถือไว้ ถือไว้ก่อนเดี๋ยวอย่าอย่าขยับนะเดี๋ยวผมผมดูสามสิบ
มันไม่เกี่ยวตรงนั้นหรอก
ไม่เดี๋ยวสูตรผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะนี่สามสิบ
เอาว่ามา
สูตรผมอยู่งี้อ๋อถูกไหมอ๋อ
เอาใส่อย่างนี้บ่
อ่าสูตรผมงี้อ๋ออ่าลองดูสูตรพี่ถูกไหม
ใส่อย่างนี้นะ ไม่เข้า
ลองวางดูก่อนวางวางดูก่อนวางดูก่อน
ไม่เข้า เอาวางดูไม่เข้า
พอพอพอ นี่สูตรผม
มันไม่เข้า
สามสิบ ไม่เข้าได้ไงเดี๋ยวดูสามสิบก่อน อันนี้สามสิบนะ
อย่าเถียงผมว่ามันไม่เข้าก็ไม่เข้า
ข้างบนสามสิบ
ผมจะบอกให้มา
อ้าวลองสลับดูอ้าว
ผมจะบอกความลับให้ เห็นเห็น นี่เห็นขอบมันไหมนี่ขอบมันเออจับขอบมันนี่
ขอบขอบนี้นะ ขอบนี้นะ
จับขอบมันนี่มันมันสะดุดไหม
สะดุดอยู่
เออทางนี้สะดุดไหม
ไม่มี
เออไม่มี
โอ
ถ้าไม่มีก็ต้องดูตรงนี้ขอบขอบมันนี่นี่
้ ไหนตรงไหน
นี่ขอบมันนี่
ครับ
นี่ขอบมันนี่สองด้านนี่
ไม่เหมือนกันบ่
สองด้านนี้จะเหมือนกันข้างบนนี่สูงข้างล่างนี้มันจะต่ำ
ตัวไหนสูง
นี่ทางนี้สูงทางนี้ต่ำทางนี้มีสลัก
เออ
ทางนี้มีสลักพี่ก็ต้องเสียบเข้าไปทางสลักถ้ามันไม่เข้าไม่ได้
โอ้ โอ้เดี๋ยวเอ๊ะ
ก็แสดงว่าผิดด้าน
โอ้ครับครับ
อย่างเช่นนอนใส่ด้านนี้
เอาค้อนเคาะได้ไหม
เออไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
นี่อย่างนี้มันโดนโดนตัวในบังคับไว้อีก
โอ้ โอ้ชนข้างล่างเหรอ
เออชนในข้างล่างถ้าไม่ถูกทางมัน
โอ้ยงี้ใส่ผิดกันไม่ได้เลย
เออไม่ได้นี่นี่ถูกนี่นี่ถูก
โอ้ งั้นงั้นคนไม่รู้ก็ใส่ถูกดิงั้น
เอา เห็นไหมถ้าถูกก็เข้าอย่างนั้นแหละ
เข้าแล้ว โอ้ยเราก็ไม่รู้เนาะไอตอนงัดเรางัดยังไง
ค่อยๆแซะมันออกมามันให้
แซะตรงไหนแซะนี่บ่
แซะขอบเนี่ยแค่ขอบปลายแหลมๆนี่แซะขอบดีดมันออกมาให้ให้มันสลักมันหลุดออก
นี่นะ เอาคิมล็อกดึงได้ไหม
พังครับ
พังเหรอโอ้เอาวัดดิ ดู
ไปวัดยังไงเนาะ
วัดดูมันใช้ได้ไหมวัดวัดดูขดลวดก่อนตรงไหนเมื่อกี้วัดดูนี่
วัดมันได้
เออต่อต่อเด้เราก็มีเครื่องต่อ
มันต่อไม่ได้ตัวนี้มันไม่ใส่ไม่ได้
ได้ผมลองแล้วอย่าเถียงผมยี่ขวดนี้
อ๋อเออมันทำมาอยู่
อย่าอย่าเถียงผมดิ ผมสาซื้อมาตั้งแพงตัวนี้อ่ะ
เอ๊ะฮะ
ต่อต่อเออสลับข้างได้ไหมบวกลบ
เชื่อพี่ ไม่ได้ตัวนี้มีวงจร
อันนี้ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้เนี่ยสลับบวกลบได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้บ่
เพราะว่าตรงนี้มีวงจร
โอ้อันนี้ต้องต้องอย่าพึ่งอันนี้ต้องลบอย่างเดียวต้องบวกอย่างเดียว
เออ
โอเคเนาะอ้าวอ้าวโอเคเชื่อ เออรู้ได้ไงว่ามันไม่เสีย
นี่เนี่ย มันใช้ได้เห็นไหม
เอา
มันตอกแตก
ถ้ามันไม่ตอกแตกล่ะ
ถ้ามันค้างมันสีแดงอ่ะพังเพราะเครื่องนี้มันมีวงจรเช็คของมันอยู่
โอ้ และนี่ทำที่อะไรตัวนี้
ตัวนี้เอ่อตัวสวิตช์นี้ใช่ไหม
ครับผม
มันสวิตช์เขาเขียนว่าห้า pin กับสี่ pin ก็หมายความว่า
โอ
มันมี A
้
เอ่อ แปดสิบเจ็ด A โผล่มา A หนึ่ง
โอ้ครับครับ
นี่ แปดสิบเจ็ด A มันจะโผล่มาตรงนี้
โอ้แปดสิบเจ็ดเหรอโอ้ครับครับ
แปดสิบเจ็ด A
เหมือนนี้ใช่ไหมเหมือนนี้ใช่ไหม
ใช่มันจะมี แปดสิบเจ็ด
โอ้
A ขึ้นมา
อันนี้เสียบได้ไหมนี่
อันนี้ก็เสียบได้เสียบซ็อกเก็ตนี้
ไหนนะห้าเหมือนกันเหรอ
เนี่ยอย่างเงี้ยเรามามามาใส่เป็นโยกเป็นห้า pin มันจะอ่านไม่ได้ไง
โอ้อ่านไม่ได้เลย
เนี่ยเห็นไหมแดงขึ้น
โอ้ โยกเป็นห้าไม่ไม่ขึ้น
เนี่ยมันจะต้องอย่างนี้ต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก
อันนี้เหรออันนี้ทำอะไรนี่
ตัวนี้ test
เปิดปิดได้ไหม
นี่ปุ่ม test
เปิดปิดได้ไหมนี่
ไม่ได้ปุ่ม test
โอ้อันนี้อย่างนี้ใช้ได้เหรอ
ใช่นี่มันดีต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก้
โอ ครับครับ
แสดงว่าหน้า contact ก็ดีคอยก็ดี
แสดงว่าฟิวไม่เออรีเลย์ไม่เกี่ยว
ไหน
รีเลย์เนี่ยไม่เสีย
ไม่เสีย
โอ
ก็คือถ้ามันทำงานเอาถ้าเอาตัวตัว
้
เอ่อตัวเสียมามาใส่บางทีมันแต๊กครั้งเดียวเสร็จมันก็จะแดงโล่ขึ้นมา
แล้วก็ แล้วก็มันไม่ไม่ทำงานนี่เนาะ
มันจะมันจะแดงขึ้นมา
มันเป็นที่สายไฟแล้วงั้นเนี่ยสายไฟในรถอ่ะ
มันจะเป็นที่ ไม่รู้ไอ้นั่นพี่พี่ต้องไปไล่สายไฟสายไฟ
เอาอันนี้เสียบดูได้ไหม
ได้
แกะดูแกะถอด
เอาแกะไหม
แกะถอดวะเอาคลิปล็อกออกก่อน เออไหนช่างไหนมัดอย่างงี้จะถาม
นิสสันนาวาร่าเนาะ
ทำอะไรพี่
รับรับเบรกรถมันสั่น
โอ้
เอาสู้ตีนบอกสู้เท้า
ไหนมันมีอะไร
เอ็งเอ็งทำเองก็ทำ
ถอนไม่ได้ถอนไม่เป็น
ถอดล้ออย่าอยากทำ
อ๋อล้อล้อไหนล้อเซเลย
ไม่รู้แล้วแต่มึงอ่ะถอดไป เพิ่งยุ่งหรือทะเลาะลุงป๋องดูก่อนเอาครีมตัดไหมเดี๋ยว
มาพี่มา
เดี๋ยวเดี๋ยวผมปิดคลิปก่อน สี่หนึ่งศูนย์สี่ นาวาร่า ไหนโหตัดเบาๆดิของผมรีเลย์ผมเสียหมดโอ้โหตัดโหดชิบหายเลยเอาครีมนี้ตัดดิ นี่นะ
ไปแล้ว
โอ้โห ผมใช้เวลาในการมัดสองชั่วโมงอ่ะพี่มาตัดหนึ่งนาทีเสร็จโอ้
แต่พี่ชอบลองชอบอะไรพี่ไป ให้
<laughs>
ให้ไก่ไปเถียงไปสารซื้อไอ้ปากคีบมาง่ายกว่า
ปากคีบแบบไหน
ปากคีบเป็นปากคีบเล็กๆอย่างเงี้ย
นี่นะ ว่าเล็กๆนะ
มันจะเป็นสายเป็นถุงมาเลยถุงหนึ่งเท่าไหร่แปดสิบบาทมีอยู่สี่ห้าอันมีอยู่สิบอัน
อ๋อผม ผมเข้าร้านเขาไม่ได้ <laughs> ผมทะเลาะเขาอยู่
ผมก็เข้าอยู่ทุกวันเนี่ย
<laughs> เขาทำเขาทำกระจกรถผมแตกผมไม่กล้าเข้า <laughs> อ้าว
สังเกตดีๆอันนี้มันมีมันมีห้าขานะ
ครับเดี๋ยวเย็นๆเนี่ย
นี่มันมีห้าขาแต่บางรุ่นเราต้องดูด้วย
เออ
มันจะมีแปดสิบเจ็ดใช่ไหม
ครับ
แต่บางรุ่นจะเขียนว่า แปดสิบเจ็ด เอ แสดงว่าหน้า contact มันมีหน้า contact บนล่าง มันจะต่างกันอันนี้มันแปดสิบเจ็ดทั้งสองแต่มันมีห้าขา
เออ
ดูจากวงจรมัน
ครับ แล้วทำไมเขาไม่ทำให้เหมือนกัน
นี่เห็นไหมแปดสิบเจ็ดจะมีสองอัน
อ่าแปดเจ็ดเอาไว้ทำอะไร
เออ ก็เป็นขั้วเดียวกัน
ครัวเดียวกันเอาไว้ทำอะไรครัวนั้น
ก็ไว้เพื่อเดียวกันก็คือหมายถึงว่าเสียบได้ทั้งสองอันนี้หรือแม้
โอ้
แต่ถ้ามันเป็น
อันนี้
A มี A ขึ้นมา
ครับ
แสดงว่าสองขั้วนี้คนละอย่างกันมีบนกับล่าง
โอ้ โอ้ทำมีเอนะ
ก็คือเป็น เอ็น โอ กับ เอ็น ซีเข้าใจไหมคำว่า
โอ้ครับ
เอ็น โอเอ็น
เออ
ซี นั่นแหละ
อ่ะไม่ไม่เข้าใจเอาแค่นั้นพออย่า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 เยอะอย่าเยอะ
อืม
เมื่อกี้เมื่อกี้ว่าอย่าลองจะแร่ที่ต่อเมื่อกี้น่ะ
นี่ นี่เอานี่
เอาเสียบไว้ เออ
นี่
เออ
ถ้ามันเป็นห้าขาบางคนไม่ครับไม่ไม่รู้โยกมาที่ห้าพิน
เออเดี๋ยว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 ใจเย็นดิ
เนี่ยโยกมาห้าพิน
โอ้ห้าขา
อ่าห้าห้าขากด test ไป
ทำงานไหม ไม่ทำงาน
นี่แดงโล่ขึ้นเลยใช่ไหม
เออ
แสดงว่า
รีเลย์นี่รีเลย์นี่เป็นแค่สี่ขาโอ้
ไม่ใช่ เออเป็นแค่สี่ขา
เอาเป็นแค่สี่อันใช่ไหม
เออ
เออเอาลอง test
อ่าตอนนี้ กดมามาสี่แล้ว
เออ
เนี่ยทำงานแล้วเห็นไหม
เออ งั้นเรานึกว่าเป็นห้าขามันก็กดมาห้า pin มันก็นึกว่ารีเลย์เสียใช่ไหมโอ
ใช่แต่เรามาดูรายละเอียดมันมันใช่มันไม่ใช่
้ วันนี้มันรายละเอียดมันแค่สี่ใช่ไหมโอ้เพราะอีกสองหนึ่งเหมือนกันมัดรวมกัน
เออ ใช่เดียวกัน
โอ้ตายเลยนี่พลาด ว่าจะลองแตร่เมื่อกี้น่ะ เลนี่ไม่เสียครับ อันนี้มันมันไม่ใช่ห้าขานะครับมันมันเป็นห้าขาเนี่ยมันเป็นแค่สี่ pin เออถ้ามาห้านี่ไม่ทำงานแล้วตายแล้วเห็นไหม เดี๋ยวต้องไปสี่ นี่ทำงานแล้ว ไอ้เสียงอะไรวะ เออวะ ไม่ลองแตรดูหน่อย